สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้มีดาวอะไรเฮงๆปังๆมามั่งนะครับรอบที่แล้วเข้าเลิกบนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะทำเทียนเสริมดวงบูชาดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565
ครับก็จะจัดพิธีนี้ขึ้นนะครับคือการบูชาดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับดาวพฤหัสบดีย้ายราศีใช่ไหมครับเป็นดาวที่เป็นดาวสุภเคราะห์นะครับตอนนี้ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการบูชาแต่การบูชานี้ไม่ได้บูชาเปล่าๆแต่จะทำเทียนเสริมดวงเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณเพราะฉะนั้นถ้าเราทำถูกต้องเนี่ย รวมกับบุญเทียนที่เราบูชาเนี่ยเป็นเทียนบรรจุดวงชะตาเราไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เฮงปังดังรวยเร็วขึ้นนั่นเองครับนะต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาเราจัดเตรียมกัน2ครั้งแล้วนะครับพอติดงานนู้นงานนี้มันก็เลยไม่ได้รอบนี้เราจึงจัดกันขึ้นในวันที่
29 ค่ะ พฤษภาคมนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมพิธีนี้นะคะทำเทียนเสริมดวงนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ท่านละ 699 บาทค่ะ
ครับในเทียนหนึ่งเล่มเนี่ยหนึ่งต้นนะฮะจะบรรจุดวงชะตาเราแล้วก็ทำการสวดองค์การบูชาดาวพฤหัสบดีแล้วก็จะจุดบูชาต่อหน้านะครับอาจารย์จะเป็นผู้ทำให้นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่เทียนรอบนี้ต้องบอกก่อนนะคะถ้าสามีภรรยา
จะ ก็
ต้องแยกกันใช่ไหมอาจารย์
แยกกันแยกกันแยกกัน
ค่ะ
คือท่านใดที่จะส่งรายชื่อเข้าพิธีนี้นะครับต้องใช้ชื่อนามสกุลนะครับตามบัตรประชาชนเลยวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนนะครับ
เพราะมีตาคุด
แล้วก็คำขอพรท่านจะขอพรอะไรท่านเขียนมานะเดี๋ยวทางอาจารย์คณะอาจารย์จะเป็นคนเขียนลงไปในคำขอพรของท่านลงบรรจุในเทียนดวงชะตาเสริมดวงอันนี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเทียนเสริมดวงบูชาต่อดาวพฤหัสบดีครับ เราจะจัดขึ้นวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 เท่านั้นนะครับเราจัดเพียงครั้งเดียว สนใจทักมาครับ แล้วอาจารย์ก้อยเลยจะไม่พูดถึงเทปอื่นเหรอพูดไปหน่อยเลยเลขจักรราศี
ค่ะ ผู้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
สุดยอดของชุดผังตัวเลขเป็นยังไงครับรอบที่แล้ว ก็เข้า 5 4 1 8 เข้า5เฮ้ยเข้า4นะครับจับคู่ก็มี4 2 2 4เฮงปังดังโรยอีกอาจารย์ตัดดาวเด่นให้เหลือดาวเด่น5กับ4มาตวงจำได้ไหมโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับพระเจ้าจอร์จพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับแล้วก็เลขปลดหนี้ เลขปลดหนี้เป็นยังไงเลขปลดหนี้ของเลขไทยเนี่ยนะครับอาจารย์ให้6 5 3ดาวเด่นเข้า6อีกอ้าวเป็นยังไงล่ะแล้วเลขนำโชคพารวย
ค่ะ
เป็นยังไงครับอาจารย์ก้อย มีกลุ่มดาว7ดวงเป็นยังไงครับ
ให้เลขเด่นไว้ไง
ให้เด่น4กับ5มาตัวหนึ่งก็มา4อีกนะครับจับคู่ดาวก็โดน4 2 2 4ใน7ตัวเข้า3ตัวเลยครับพระเจ้ากล้วย ช่วยกล้วยทอดครับกล้วยแปลว่าตังนะครับตังเดี๋ยวนี้เขาใช้ภาษากล้วยแปลว่าตังนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็โอ้โหแต่ละสูตรเป็นไง โอ้โหแหลมแหลมเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม VIP ตัวเลขนะครับท่านใดที่เข้ามาในกลุ่มตัวเลขนะครับอาจารย์ให้เดาดับนะครับหลักร้อยดับศูนย์เป็นไง ดับสนิท
ค่ะ
หลักหน่วยเลิกบน316สนิท เลิกล่าง7430สนิทครับโอ้โหเป็นไงสูตรดีๆแจกเฉพาะในกลุ่ม VIP เท่านั้นครับ อยากได้สนใจเข้ามายังไงมีเงื่อนไขครับการบูชาแผ่นยันของเรานะครับไปดูครับว่าเราบูชาให้ยังไงนะครับ
สมาชิกที่เข้ามาใหม่ท่านใดอยากเข้ากลุ่ม VIP อยากได้ตัวเลขแบบนี้นะคะกติกาง่ายๆไม่ยากเลยเพียงแค่ท่านอุดหนุนนะคะสินค้าของอาจารย์พงศกร1แผ่นยันท้าวเวสสุวรรณนะคะ
นี่ครับนี่ครับ
2แผ่นยันพระราหู
เหมือนกันเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะขึ้นรูปประกอบให้ด้วยนะ
แล้วก็เคลือบ ด้วยนะครับแล้วก็มาใส่วิธีการใช้งานใช้ยังไงครับที่หนึ่งไว้ตรงไหน
ค่ะ เคสโทรศัพท์
เคสโทรศัพท์นะครับใส่แล้วหันออกนะครับยันไว้ยันไว้
ทำ ไมต้องใส่เคสโทรศัพท์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นปัจจัยที่5แล้ว
อยู่ติดตัวเราตลอดเวลาเลย
ครับอยู่ติดกับเรามากเลยนะครับเพราะว่า เราจะได้ไม่ถูกเขาหลอก นะอาใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะเองนะคุยเนี่ยเขาเรียกว่ากันผีหลอก ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยนะสองเนี่ยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนกับเครื่องเหมือนกับพระเครื่องใช่ไหมแทนที่อยู่พระเครื่องก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้สิ่งที่อะไรที่มันไม่ดีผ่านทางโทรศัพท์มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นะครับก็ขอบารมีท้าวเวสนะอย่าให้เขาไปโดนพวก18มงกุฎ
โอ้พอพูด
หลอกนะ
ถึงท้าวเวสนะ รอบที่แล้วลูกค้าท่านนี้ท่านหนึ่งจำได้เลย
โอ้โหหลายท่านเลยล่ะ
หลายท่านบูชาแผ่นท้าวเวสไป เขาอธิษฐานเขาได้3ตัวเลย2ตัวนี่
ได้กันหลายคนแล้วนะ
จังๆเลยได้หลายคนแล้ว ได้หลายคนเลยนะ บางคนก็เขาเรียกว่าถูกแบบต่อเนื่องอ่ะ
อาจารย์ก้อยเนี่ยยังพูดได้หมด หนึ่งเราไว้หลังเคสโทรศัพท์ใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สองไว้ที่ไหนได้อีก
กระเป๋าสตางค์
สาม
กระเป๋าสะพายค่ะ
สี่
รถค่ะ
รถนะครับจะเป็นรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ไว้ได้ด้านหน้าด้านหลังนะครับกันเอาไว้นะห้า
5ออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศ
ประตู
ประตูบ้านนะครับหรือประตูออฟฟิศนะครับทำไมต้องประตูไอ้ตรงนี้หลายคนไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวมาขยายตรงนี้นะครับ 6หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์
6
ติดตรงคอมพิวเตอร์เลยนะครับช่วยได้เยอะนะครับยกเว้นอย่างเดียวอย่ามาติดตรงหน้าผากกันแล้วนะพอแล้วครับเดี๋ยวเรามาขยายตรงที่ทำไมต้องติดประตูบ้านคนสมัยนี้ไม่รู้จักเสียแล้วนะครับสมัยโบราณเนี่ย ทุกบ้านเลยเนี่ยคุณไปดูนะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรานะครับจะมียันท้าวเวสสุวรรณปะไว้หน้าบ้าน นะครับ ทุกประตูบ้านเลยหน้าละหลังเพราะกันสิ่งไม่ดีเข้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมต้องกันขนาดนั้นโอ้โหพูดถึงท้าวเวสแล้วขนลุกทั้งตัวเย็นหัวเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณคือ ท่านเป็นจัตุโลกบาลทั้ง4องค์1ใน4องค์และท่านเป็นมหาเทพคือคุม เป็นใหญ่กว่าจัตุโลกบาลทั้งหลายนะครับท่านคือยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นอยู่จนชินตานั่นเองนะครับยักษ์ ท่านมีบริวารคือใครคือพวกบรรดาพวกภูตผีปีศาจ นะครับภูตผีปีศาจถึงกลัวท่านนะครับจะอยู่ใต้อานัตท่านหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วท่านยังเป็นใหญ่ในโลกวิญญาณด้วยนะครับเป็นผู้ตัดสินด้วย เพราะฉะนั้นแล้วพวกผีจะกลัวมากนะครับพวกผีลมเพลมพัดต้องสิ่งไม่ดีต้องคุณไสยอะไรเงี้ยควรจะมีติดไว้ที่หน้าบ้านนะครับอาจารย์บอกเลยก็เหมือนลูกประคำที่คุณติดไว้ในรถนั่นแหละแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นหน้ายักษ์จะแรงกว่าแรงในเรื่องของพวกผีจะกลัวผีจะกลัวผีจะเกรงใจนะครับเพราะว่าคาถาวิชาอาคมที่อาจารย์เรียนมาเวลาไล่ผีเนี่ย จะมีคำกล่าวคำถึงท้าวเวสสุวรรณสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและท่านยังมีบริวารด้วยนะอาจารย์ก้อยหลายคนไม่รู้ บริวารที่เป็นมือเอกมือซ้ายมือขวานั่นคืออะไรรู้ไหม ยักษ์อาลวกะ อยู่ในบทพาหุง บทพาหุงที่พระเจ้าปราบนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีพญาปูริศาสตร์ทางเหนือเขาเรียกพญาปูริศาสตร์ ปูริศาสตร์กินผี รู้จักไหม ปูริศาสตร์กินผีผีจะกลัวครับเพราะเขากินผีเป็นอาหารนะครับพวกที่เรียนวิชาพญาปูริศาสตร์กินผีเนี่ยผีจะกลัวไล่ผีได้นะครับสองเนี่ยเวลาจะกินกระดูกคน เห็นกระดูกเนี่ย เข็ดฟันเลยนี่เรื่องจริงนะคนที่เรียนวิชาสายแต่ละสายเนี่ยจะมีเคล็ดของมันนะครับเห็นกระดูกแล้วอยากเคี้ยวอ่ะ นี่ไม่ได้เคี้ยวกระดูกหมูกระดูกไก่นะกระดูกคนครับ นั่นแหละครับเขาเรียกถึงนี้เรียกว่าพญาปูริศาสตร์กินผีคนที่สำเร็จวิชานี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ไม่ได้เรียนนะอาจารย์ก็ไปหาข้อมูลมาจากหลวงพระอาจารย์วัดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าอาวาส ชื่อดังเลยล่ะเขาก็บอกว่าวิชานี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อโอเคงั้นเราก็ไม่เรียนเพราะเราไม่ต้องการกินกระดูกผีครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นภูตชนิดหนึ่งนะครับ สายแต่ละสายจะไม่เหมือนกันอาวุธสำคัญของท้าวเวสคืออะไร กระบอง แล้วยักษ์อาละวกายักษ์อาวุธสำคัญคือผ้าแดงประจำตัวอาวุธของท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์คืออะไรวัชิระ นะครับอาวุธทั้งหมดนี้ และรวมอีกอันหนึ่งก็คือพญามัจจุราชอาวุธท่านคือตานะครับอยู่ในบทอาวุธทั้ง4ชนิดสักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสักคาถาวุธังเห็นไหมเวสสุวรรณ ยมนัสสะนยนาวุธังอลวกัสสะ ทุสาวุธัง ก็ผ้าแดงนั่นเองนะครับอาวุธทั้ง4ชนิดนี้สามารถทำลายเขาพระสุเมรุราชให้ย่อยยับได้เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอาวุธที่มหาอำนาจและทรงอำนาจมากผีจะกลัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราบูชาท่านไว้ ก็แน่นอนว่า1ช่วยในเรื่องของพูดผีปีศาจพูดผีปีศาจที่อยู่ตาม ถนนหนทางที่เราเดินผ่านไปผ่านมาอาจารย์ก้อยลมเพลมพัด
หรือบางคนกำลังจะบอกว่าหรือบางคนเขาเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเอง
บ้านไหนที่ชอบมีเสียงอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกลางคืนนั่นแหละนะเดี๋ยวเคาะประตูพวกนี้ห้ามขานะดึกๆหรือจะมีนกเขาแมวมาเกาะแล้วก็ร้องเนี่ยผิดวิสัยพวกนี้นั่นแหละครับมันโดนอาถรรพ์อยู่นะเขาเรียกว่าโดนต้องธรณีสารนั่นเองครับนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีต้องทำการบูชาในวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเอาแผ่นยันนี้ติดตัวไว้หนึ่งนะครับติดตัวเราตลอดแล้วติดที่หน้าบ้านมันจะช่วยได้ครับสนใจทักมานะครับ เราจะสมนาคุณท่านดังต่อไปนี้ 1 ทั่วประเทศครับ2สมัครเข้ากลุ่มตัวเลข
จัดส่งฟรีค่ะ
VIP ฟรีครับ3มีโบนัสแถมให้นะครับทักมาได้เลยครับ
มาค่ะวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะอาจารย์พงศกรให้เลข 8567043
ก็ทำให้เข้าเลิกบน68นั่นเองครับนะเข้า68นะครับ ทีนี้ดาวเด่นหลุดนะครับดาวเด่นให้4กับ7ไม่มานะครับเดี๋ยวต้องปรับมุมมองในการมองใหม่ในรอบนี้แล้วนะครับแล้วก็ ดาวดับยังให้เข้าอยู่ยังดับสนิทอยู่นะครับในรอบนี้มาดูกันครับดูผังประกอบไป ได้เลยนะครับ จากการคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้ดาวทั้งหมด7ดวงดาวดังต่อไปนี้ครับ ดวงที่1คือดาวราหูครับ
เลข 8 ค่ะ
ดาวพฤหัสครับ
เลข 5 ค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
7 ค่ะ
ดาวอาทิตย์ครับ
เลข 1 ค่ะ
ดาวมฤตยูครับ
เลข 0
ดาวพุธครับ
เลข 4 ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลข 3 ค่ะ
ครับมี8571043นะครับอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับทุกคู่เลยครับเริ่มตั้งแต่ดาวราหูครับ
ค่ะ ราหูนะคะจับคู่ได้เป็น 85 87 81 80 84 และ 83 ค่ะ เลข 5 นะคะจับคู่ได้เป็น 57 51 50 54 53 ค่ะ เลข 7 นะคะจับคู่ได้เป็น 71 70 74 และ 73 ค่ะ เลข 1 นะคะจับคู่ได้เป็น 10 14 และ 13 ค่ะ เลข 0 ค่ะจับคู่ได้เป็น 04 03 ค่ะ คู่สุดท้ายคือ 43 ค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับเสร็จแล้วเรามาดูดาวเด่นกันเลยนะครับงวดแล้วรอบนี้รวดรัดตัดความหน่อยนะครับดาวเด่นรอบนี้นะครับคำนวณแล้วสวยๆนะครับก็มี2ดวงดาวครับก็ดวงที่1คือ ดาวราหู
เลข8ค่ะ
ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
8กับ4ต้องมา1ตัวนะครับถ้า8มาอาจารย์ก้อย
ค่ะ ถ้า8มาก็จับคู่ไปเลยค่ะเป็น85 87 81 80 84และ83ค่ะ
ถ้า4มา
ถ้า4มาก็จับคู่ได้เป็น43 40 41 47 45และ48ค่ะ
ครับเอาไว้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณานะครับ ครับฝากวิธีดีๆนะครับผมกับการทำเทียนเสริมดวงชะตาในการบูชาต่อดาวพฤหัสบดีเทวานะครับในจัดวันที่29พฤษภาคมนะสนใจรีบทักมาครับท้ายนี้เราต้องขอฝากเอาไว้ด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับอย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับขอบคุณครับท้ายนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ